สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ช่วงทองของชีวิต ลัคนาราศีตุล เปิดดวงประจำปี 2566 โดยโหรฟองสนาน คลิปนี้นะคะเป็นคำทำนายของโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทยค่ะ นั่นก็คือโหรฟองสนานจามอนจันทร์นะคะ ซึ่งได้มาทำนายดวงประจำปี 2566 สำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีตุลค่ะ โหรฟองสนานได้เปิดคำทำนายประจำปี 2566 ดังนี้นะคะ มาเริ่มกันที่ภาคอดีตอันใกล้และสิ่งที่พึ่งและกำลังผ่านพบค่ะ พวกท่านเพิ่งเสร็จสิ้น 7 ปีของการปฏิวัติใหญ่คู่ครอง หรือบรรดาหุ้นส่วน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหลายในชีวิตไป เมื่อกลางปี 2565 เพื่อเริ่มเข้าสู่ 7 ปีของปรากฏการณ์ใหม่คือ แตกแยกพี่น้อง หรือเพื่อนสนิท หรือยุ่งยากมรดก หรือการเงินก็ได้นะคะ รวมทั้งบางคนอาจจะเจอเข้ากับประสบการณ์ลึกลับ หรืออำนาจลึกลับก็ได้ค่ะ และตั้งแต่ต้นปี 2566 ยังอ้อยอิงอยู่กับการทุกข์ในบ้านที่เป็นมานาน ตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคม 2563 อีกทั้งยังมีความผันผวนในเรื่องของคู่ครองหรือหุ้นส่วนชีวิต รวมทั้งลูกหรือคนรัก ต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนเมษายน 2565 ข้ามมาถึงปีใหม่ ไปพร้อมๆกับการต้องต่อสู้หนัก เรื่องของสุขภาพอนามัย รวมทั้งหนี้สิน หรือว่าลูกน้องคนใช้บริวาร รวมทั้งปัญหาอุปสรรค บางคนก็เจอการแข่งขันหรือประมูลที่บางจังหวะ ถูกคนมายาใส่ความให้เดือดร้อนข้ามปีนะคะ ทีนี้มาดูเค้าโครงชีวิตกว้างๆ ในปี 2566 ในบรรดาเรื่องดีและร้าย ที่สามารถเกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น เรื่องสำคัญที่มีลางจะเกิดกับพวกท่าน คาดว่าจะเป็นดังนี้ค่ะ ข้อแรก เข้าสู่ปีที่2ของปรากฏการณ์ที่รอเกิดในระยะ 7 ปี ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลาค่ะ นั่นก็คือ แตกแยกพี่น้องหรือเพื่อนสนิท รวมทั้งมีความยุ่งยากมรดก รวมทั้งการเงิน และเจอหรือว่ามีประสบการณ์อำนาจลึกลับไม่คาดฝันนะคะ ที่เก็บข้อมูลมาส่วนใหญ่จะมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนสนิทด้วยผลประโยชน์ที่แบ่งกันไม่ลงตัว บางคนถูกเพื่อนโกงมหึมา บางคนมีเรื่องกับพี่น้องแยกย้ายกันไป บางคนพี่น้องที่จากกันไปนานกลับมาอยู่ด้วยกันก็มีค่ะ ส่วนเรื่องของมรดกบางกรณีฟ้องร้องกัน บางคนต้องเป็นผู้จัดการมรดก บางคนได้มรดกทั้งๆที่ไม่อยากได้ เพราะหมายถึงจะมีการจากตาย ส่วนเรื่องเงินก็ต้องระวังการลงทุน หรือร่วมทุน รวมทั้งการเสี่ยง หรืออาจจะประมาทจนเสียเงินทอง ตามตำราให้ระวังเป็นอย่างยิ่ง กับการร่วมทุนกับคนอื่นนะคะ ส่วนอำนาจลึกลับที่อาจจะเกิดเช่น จู่ๆหมายศาลก็มาติดหน้าบ้านโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าไปโพสต์ หรือว่าแชร์ในโลกออนไลน์ บางคนก็ถูกผู้มีอำนาจกลั่นแกล้ง บางคนถูกจ้างให้ออกจากงานไม่คาดฝัน พลิกเกมไปขายของเก่าเก็บหรือว่าย้อนยุค ได้เงินมากแบบไม่คาดฝัน ซึ่งอาการนี้เป็นไปตามดวงคือ 7 ปีนี้น่าจะถูกโฉลกกับการหาเงินจากมรดก ของเก่า ของที่เสียหายแล้วแก้ไข รวมทั้งลึกลับแดนไกลโพ้นเป็นต้นนะคะ เกณฑ์นี้ยังเกี่ยวข้องกับลูกๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกคนโต หรือเด็กในความดูแลของพวกท่านด้วย ที่อาจจะป่วยหรือจากไปไกล เกณฑ์นี้ยังเกี่ยวข้องกับแฟนของพวกท่านด้วย ที่อาจจะจากกัน หรือพวกท่านได้แฟนแดนไกล อีกทั้งเป็นระยะต้องระวังอารมณ์ อย่าให้ตกต่ำไปทางเศร้า หากเจอเรื่องใหญ่ๆกระทบใจค่ะ มาถึงข้อ 2 นะคะ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ 1 มีนาคม 2566 ยังอ้อยอิงอยู่กับทุกข์ในครอบครัว และพื้นฐานของชีวิตทั้งหลายเช่น พ่อแม่ป่วย บางคนก็ทุกข์ในเรื่องของการสร้างหรือว่าซ่อมบ้าน บางคนก็ทุกข์ในเรื่องของการเรียน รวมทั้งที่ดิน ยวดยานพาหนะ ที่เป็นมาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 โดยเป็นทุกข์ที่พวกท่านรับไปเต็มๆ ชนิดที่คนอื่นได้แต่มองตาปริบๆ อยากช่วยก็ไม่ได้ ที่เคยเก็บข้อมูลมาร้ายแรงสุดคือ เจ้าชะตาล้มละลาย ที่แม้แต่คู่ชีวิตก็ช่วยไม่ได้ บางคนเสียพ่อแม่ บางคนสร้างบ้านใหม่เสียเงินมาก บางคนทุกข์และเครียดหนักในเรื่องของการเรียนเป็นต้นค่ะ มาถึงข้อ 3 นะคะ ตั้งแต่ต้นปีก็ยังชะตาแตก พินทุบาท ทุกๆยากๆเกี่ยวกับคู่ครอง หรือบรรดาหุ้นส่วนชีวิตทั้งหลาย หรือคดีความกระทบอารมณ์ น้องๆหินทับเลยล่ะค่ะ โดยเกณฑ์นี้เป็นมาตั้งแต่ประมาณเดือนเมษายน 2565 และจะเป็นไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2566 เช่น จู่ๆก็ออกจากงานที่บริษัท เพราะอารมณ์ บางคนโชคร้ายถูกให้ออกจากงาน บางคนเป็นสสอยู่ดีๆ ถูกแย่งเขตลง บางคนยุบสาขากิจการให้น้อยลง บางคนลูกค้าจากไปเป็นต้นค่ะ ด้านชีวิตคู่เป็นระยะที่ต้องประคับประคองเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าสุ่มเสี่ยงต่อการแตกแยกเพราะอารมณ์ แต่บางคนที่ยังโสดอาจจะมีแฟนอายุแตกต่างกัน หรือว่าต่างชาติต่างภาษา หรือว่ามีแฟนโดยประมาทจนต้องแต่งงานก็มีนะคะ บางคนหากมีลูกแล้ว คนโตจะได้คู่ครอง แต่บางคนโชคร้าย ลูกสร้างปัญหาให้มากก็มี ส่วนคดีความก็เป็นเรื่องที่เกิดแล้วไม่สบายใจ ทั้งเราฟ้องเขา เขาฟ้องเรา เสียเวลาทำมาหากิน ฉะนั้นระยะนี้อย่าให้มีเรื่องถึงโรงถึงศาลเป็นดีที่สุดค่ะ มาถึงข้อ 4 นะคะ ตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงวันที่ 19 เมษายน 2566 เกณฑ์ถูกคนมายาใส่ร้าย แต่เหมาะสำหรับการต่อสู้ แข่งขัน การประมูล และแก้ปัญหาสุขภาพอนามัย ให้ร่างกายมีภูมิต้านทานสูง หรือว่าแก้เรื่องหนี้สิน รวมทั้งมีโอกาสได้บริวารที่ถูกใจค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถูกเพื่อนใส่ร้ายกับนายจนถูกหมางใจ แต่ยังสู้ไม่ถอย บางคนสู้จนชนะที่ถูกใส่ร้ายในที่ทำงาน บางคนแก้ปัญหาเรื่องหนี้กยศ. บางคนประมูลงานชนะ บางคนแข่งขันแล้วผลออกมาดีเป็นต้นนะคะ มาถึงข้อ 5 ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 เริ่มออกจากทุกข์และความเครียดในครอบครัวที่เป็นมาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 เข้าสู่ปรากฏการณ์ได้อะไรใหม่ในชีวิต แต่จะได้ระดับกลางๆนะคะ เช่น ได้แฟนใหม่แต่ได้กลางๆ บางคนเจ้าชะตาเคยทุกข์เพราะล้มละลาย ก็พ้นระยะล้มสู่สภาวะใหม่ เริ่มชีวิตใหม่ บางคนหลุดจากเครดิตบูโร บางคนได้ทำงานกับที่ใหม่ แต่ผลงานก็ยังกลางๆ บางคนได้เพื่อนหรือสังคมก็งั้นๆ ที่น่าสนใจคืออาจจะหาเงินได้จากสิ่งใหม่ๆในชีวิต แต่ได้แล้วอาจจะไม่ค่อยมีความสุข แม้ว่าจะเป็นก้อนใหญ่นะคะ โดยปรากฏการณ์นี้จะเป็นไปจนถึงสิ้นปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 เลยค่ะ เนื่องจากเกณฑ์นี้มีระยะการเกิดตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 ไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นระยะเวลาประมาณ 2 ปีครึ่ง จึงอาจจะมีบางท่านที่มีระยะตกช่วงโชคร้าย ก็อาจจะเกิดความเสียหายมาก วิบัติในครอบครัว กระทบลูกหรือแฟน รวมทั้งบรรดาคู่ครองหรือหุ้นส่วนชีวิตทั้งหลาย รวมถึงเพื่อนฝูงหรือสังคมและเรื่องเงินด้วยนะคะ เป็นระยะต้องคาด ชื่อนรโสโร โปรดปรึกษาโหรประจำตัวของท่านนะคะ คาดนี้ไม่ได้เกิดตลอด แต่เมื่อเกิดแล้วมักร้ายแรง เช่น เส้นเลือดในสมองแตก ทั้งครอบครัวเป็นทุกข์ ช่วยกันฟื้นฟูร่างกายกันยกใหญ่เป็นต้นค่ะ มาถึงข้อ 6 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 หยุดสภาวะต่อสู้แข่งขัน ถูกใส่ร้ายป้ายสี เข้าสู่สภาวะใหม่ ได้โชคลาภใหญ่ตามระดับวาสนา เพราะปัญญาและความสามารถของพวกท่านไปจนถึงสิ้นปีค่ะ อีกทั้งเป็นระยะที่ตำราบอกว่าพวกท่านจะได้รับผลดีจากการสมรส ได้รับผลดีจากการเข้าหุ้นส่วน หรือว่าติดต่อเพศตรงข้ามนะคะ เกณฑ์นี้จะเริ่มช่วยคานอำนาจของพระราหูจร ที่ทำให้ดวงชะตาพวกท่านแตกอยู่ ตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2566 ให้ลดความรุนแรงลง เช่น มีคดีความก็เริ่มจะเห็นแววดี บางคนชีวิตคู่หรือหุ้นส่วนชีวิตกำลังมีปัญหา สาดอารมณ์ใส่กันก็จะมีสติขึ้น บางคนลงทุนหุ้นแบบเก็งกำไรมานาน อาจนึกว่าอันตรายก็จะทำแบบมีสติเป็นต้นนะคะ แต่อ่านอีกแนวที่อาจออกด้านร้ายก็คือ ระหว่างวันที่ 19 เมษายน ถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2566 คู่ครองพวกท่านอาจป่วย เลือดตกยางออกเช่น ผ่าตัด บางคนลูกหรือคนรักทำอะไรได้ครึ่งเสียครึ่งค่ะ มาถึงข้อ 7 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป หยุดดวงชะตาแตก เข้าสู่ปรากฏการณ์ใหม่คือ พวกท่านมีกำลังทั้งกายและใจ เพื่อจะยิ่งสู้ยังได้ในเรื่องของหนี้สิน สุขภาพอนามัย บริวารทั้งหลายในชีวิต เพียงแต่ต้องไม่มีเรื่องหรือขัดใจใคร หรือคิดอกุศลนะคะ เช่น สู้เพื่อปลดหนี้ หรือว่าได้หนี้ดี บางคนออกกำลังกายสุขภาพดีขึ้น จนหมอชม บางคนได้ลูกน้องออกนักเลงมาช่วยงานหรือฟันฝ่า เกณฑ์นี้จะให้คุณงามความดีกับพวกท่านโดยไม่เกี่ยง ยกเว้นมีดาวร้ายรองรับ แต่ก็ยังจะสู้แล้วได้ถึง 18 เดือนคือ จากวันที่ 18 ตุลาคม 2566 ยาวไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ค่ะ กล่าวโดยสรุปในปี 2566 ทั้งปี ควรระวังปรากฏการณ์แตกแยกพี่น้อง หรือเพื่อนสนิท หรือยุ่งยากมรดก รวมทั้งการเงิน และเฝ้าดูปรากฏการณ์อำนาจลึกลับที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิต ครั้นพอถึงเดือนมีนาคม 2566 เป็นต้นไป เริ่มออกจากทุกข์ในครอบครัว เพื่อไปทำอะไรใหม่ๆ แม้จะได้ผลตอบแทนเพียงกลางๆไปอีกยาวนะคะ แต่ใกล้เคียงกันนั้น ตั้งแต่กลางเดือนเมษายนเป็นต้นไป ได้ลาภ เพราะความสามารถเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งเกณฑ์ หรืออาจได้แต่งงาน ได้หุ้นส่วนชีวิตเพียงโดยการได้นี้ก่อนวันที่ 18 ตุลาคม 2566 อาจผันผวนมากสักหน่อย แต่หลังจากนั้นถึงสิ้นปี ดาวที่สร้างความผันผวน เปลี่ยนไปเข้าสู่ปรากฏการณ์มีพละกำลัง ทั้งกายและใจที่จะสู้แล้วได้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง ท่านที่ลัคนาสถิตราศีตุลจากหมอดูชื่อดังของเมืองไทย นั่นก็คือโหรฟองสนานจามอนจันทร์นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ